สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับจากคลิปเมื่อเช้านะฮะก็เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมีการประกบคู่ในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบห้า มกราคมเดือนนี้นะครับ แล้วก็รอบถัดไปก็คือรอบห้าเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วง เดือนหน้านะครับประมาณวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบ นะครับซึ่งผลประกบคู่เนี่ย คู่ที่ดุเดือดที่สุดเนี่ยแล้วก็น่าดูที่สุดเนี่ยก็ตกเป็นของเรานะครับก็คือ Manchester United เนี่ยจะต้องพบกับ Liverpool นั่นเอง นะครับใน เอฟ เอ คัพรอบที่สี่นะครับ ส่วนซิตี้เนี่ยเจอทีมจากลีกทูนะฮะซึ่งไม่ได้หนักอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอาร์เซนอลนะครับอาจจะต้องพบกับเซาท์แฮมป์ตันหรือทางชิลบูรี่นะครับทีมจากลีกวันนะฮะ แล้วก็สเปอร์เนี่ยอาจจะต้องพบกับวิลคอมนะฮะวิลคอมทีมจากแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้หนักอะไรนะครับแล้วก็ chelsea นะครับ chelsea จะเจอกับลูตันทาวน์นะครับ ทีมจากแชมเปี้ยนชิพเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ได้หนักอะไรเช่นเดียวกันด้วยนะฮะ ส่วนเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับจาก แชมเปี้ยนชิพนะฮะ แล้วก็จะมีเอเวอร์ตันนะครับเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จากแชมเปี้ยนชิพนะครับ นี่คือข้อมูล ที่มีการ ประกบคู่กันนะครับในคืนที่ผ่านมานะฮะก็ตามนี้นะครับเนี่ยให้ดูตามนี้เลยนะครับ แมนยูเจอ Liverpool นะฮะแล้วก็ทีมอื่นเนี่ยทีมจากเอ่อลีกสูงสุดของอังกฤษเนี่ย คือไม่ไม่ค่อยเจองานหนักนะยกเว้นแมนยูกับ Liverpool เจอกันเองนี่แหละ นะครับอาร์เซนอลเนี่ยต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันไหมเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็เจอกับ ลีกวันลีกทูแชมเปี้ยนชิพทำนองนั้นนะครับโอเคนะครับส่วนรอบที่ห้าแล้วฮะสำหรับรอบที่ห้าเนี่ยนะครับก็เอ่อแมนยูหรือ Liverpool เนี่ยจะต้องไปเจอกับเวสต์แฮมไม่ก็ดอนคาสเตอร์นะครับจากลีกวัน นะครับถ้าแข่งกันเสร็จแล้วก็รู้ผลนะ รอบที่ห้าก็ต้องไปเจอทีมใดทีมหนึ่ง นะครับระหว่างเวสต์แฮมนั่นแหละนะฮะโอเคนะครับนี่คือข้อมูลที่เอามาบอกกันนะครับ รอติดตามกันนะครับแดงเดือดทั้ง เอฟ เอ คัพแล้วก็ในลีกด้วยนะครับก็คือไม่ใช่บอลถ้วยก็จะแข่งกันละนะฮะในเกมถัดไปเนาะนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับทีนี้ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมีการประกาศในเรื่องของการขยายสัญญา ผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับออกไปอีก นะฮะเป็นระยะเวลาประมาณสองปีนะครับสองปีได้ประมาณนั้นนะครับก็เป็นนาธานบิชอปนะฮะ ผู้รักษาประตูชุดไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะหลังจากที่มีการ ดันขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดแรกหลายรอบนะครับเราจะได้เห็นคุ้นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วสำหรับผู้รักษาประตูรายนี้นะฮะส่วนคนที่ไปเนี่ยก็แน่นอนนะครับก็น่าจะเป็นโรเมโรอยู่แล้วน่าจะย้ายกันไปในช่วงมกราคมนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ยังแน่นอยู่ดีแหละนะครับมันก็น่าจะเป็นเรื่องยากที่นาธานบิชอปเนี่ยจะได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่งได้หรือว่าหาโอกาสลงเล่นได้ นะครับลีโน่ก็ยังอยู่อีกนะครับลำบากไปเลยทีนี้นะฮะก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับไม่ก็ ต่อสัญญาแล้วก็ปล่อยยืมตัวไปก่อนนะครับทำนองนั้นตามสไตล์นะฮะ แล้วก็เรามาดูสิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์กันนะครับก็ มีการจัดอย่างไรกันบ้างในเกมที่เราจะเจอกับเบอร์ลี่ ในคืนนี้นะครับซึ่งคาดว่านะฮะแรดฟอร์ด มาร์ซิยาล กรีนวูดเนี่ยน่าจะลงพร้อมกัน ในเกมวันนี้ครับเป็นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะก็จะมีกองกลางก็คือบูโน่ เฟร็ด แม็กโทมินีเหมือนเดิมนะครับ แนวรับก็เป็นเตลิสนะฮะแม็กไวร์บายี่บันบิซาก้า ผู้รักษาประตูก็เป็นเดบิดิกานะครับนี่คือ option แรก ส่วน option ที่สองครับก็ตอนนี้นะครับ สี่ สี่ สอง แบบ diamond เนี่ยก็เริ่มที่จะมีการปรับจูนเข้าขากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีการใช้แผนนี้ก็ได้แล้วก็ ส่งกองหน้าคู่เป็นแรดฟอร์ดกับคาวานี่ไปเลยนะครับแล้วก็ กองกลางจะแน่นไปด้วยมาติดเฟร็ดแม็กโทมินีแล้วก็บูโน่นะครับส่วนป็อกบาเนี่ยโซชาบอกว่าไม่น่าจะพร้อมนะนะครับเอริกบายี่ด้วยแต่ว่าเอาเป็นว่าใส่มาก่อนนะครับใส่เข้ามาก่อนบางทีอาจจะมีรายชื่อก็ได้ใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เช็คนะว่ามันมีไหมผมเช็คช่วงประมาณ เอ่อเกือบเที่ยงแล้วนะครับซึ่งรายชื่อยังไม่มีการ ยืนยันกันออกมาว่าพร้อมหรือยังไม่พร้อมแต่บทสัมภาษณ์เนี่ยตามบทสัมภาษณ์ก็คือโซชาบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับรอลุ้นกันนะในเรื่องนั้นครับอาจจะมีรายชื่อยืนยันการเดินทางออกมาช่วงเย็นๆน่ะหรือว่าช่วงบ่ายๆนะครับนะก็ต้องย้ำนะว่าผมเช็คดูแล้ว ยังไม่มีการประกาศนะครับช่วงเช้าๆยังไม่ถึงเที่ยงเนี่ยนะฮะผมนั่งอัดคลิปอยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับทีนี้เรื่องราวต่อไปกันดีกว่านะครับสิบเอ็ดตัวจริงตามนี้ เรื่องราวต่อไปนะครับก็คือเรื่องของสิ่งที่เราจะได้เจอ นะครับสิ่งที่เราจะได้เจอกับเบอร์ลี่นะเบอร์ลี่จะทำอะไรใส่เรานะครับซึ่งย้อนกลับไปนะครับในซีซั่นที่ผ่านมานะครับแมนยูเจอเบอร์ลี่ซึ่งเกมนั้นนะแมนยูเป็นเจ้าบ้าน แล้วก็เบอร์ลี่บุกมาชนะแมนยูได้ สองศูนย์ นะครับ คนทำประตูก็คือคริสวูดนะฮะแล้วก็โรดริเกสนะฮะ เป็นคู่กองหน้ากันเบอร์ลี่มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ สี่ สี่ สอง แบบหน้ากระดาษนะฮะซึ่งต้องบอกว่า เอ่อนักเตะบางคนนะปัจจุบันของทางเบอร์ลี่ ชุดนั้นกับชุดเนี้ยบางคนก็ย้ายออกไปแล้วนะครับอย่างเจฟเฮนดิกอย่างเงี้ย ย้ายออกไปแล้วนะครับบางคนก็ยังอยู่นะฮะแต่ว่า ผมไปดู line up นะครับคาดการณ์จากหลายๆสื่อ ในอังกฤษนะครับเขาก็ยังคาดการณ์มาว่าเบอร์ลี่เนี่ย ก็น่าจะมาในชุดเดิมก็คือ สี่สอง แบบแบบหน้ากระดานแบบนี้นะครับ คือซีซั่นก่อนก็ใช้แบบนี้ซีซั่นล่าสุดแล้วก็เกมที่เจอกับแมนยูในคืนนี้ก็น่าจะมาระบบเดียวกันกับซีซั่นก่อน นะครับแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ นะนี่คือระบบการเล่นที่แมนยูต้องเจอก็คือ สี่สอง แบบหน้ากระดานแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ครับแมนยูจะต้องเจออะไรนะครับแน่นอนนะครับอันนี้คือเอาจากซีซั่นก่อนมานะนะครับแน่นอนว่า ทีมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของระบบการเล่นเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันยังมันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงเหมือนเดิมบางอย่างนะนะครับบางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับซึ่ง สิ่งที่เราเจอในเกมปีก่อนนะครับแล้วก็คาดว่าเกมปีนี้เราก็น่าจะได้เจอเหมือนกันก็คือ การบีบครับ การบีบที่กดดันคู่แข่งขึ้นสูงของเบอร์ลี่ครับจะเห็นได้ว่า ผู้เล่นสามคนในจอเนี่ยนะฮะ คือโดน mark แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็มีคนหลุดไปนอกจอก็คือเฮนรี่แม็กไกวร์ นะครับแล้วก็ยังมีล่างลงมาอีกที่ทุกคนไม่เห็นแต่ว่าผมเห็นเนี่ยก็คือลุคชอก็ยังโดน mark ประกบกดดันขึ้นสูงแบบหนึ่งต่อหนึ่ง เท่ากับว่าเห็นไหมฮะดูกลมๆก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเขายืนแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ เดเคอา นะครับก็จะโดนกดดันด้วยในจังหวะนี้ครับจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่า พอมันบีบแบบนี้นะครับเดคอาผ่านบอลไม่ได้ก็ต้องเปิดบอลไกล พอเปิดบอลไกลไปปุ๊บใครเก็บตกครับแนวรับของเบอร์ลี่ก็เก็บตกเพราะว่าเขาก็เน้นที่จะทำให้ผู้รักษาประตูออกบอลยากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ออกบอลยาวอยู่แล้วแล้วเบอร์ลี่เนี่ยเขามีเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นแนวรับหรือว่าพวกมิดฟิลด์เนี่ยเขาก็เก็บตกได้สบายๆนะครับอย่างเช่นเจมส์ทาคอฟสกี้เนี่ยเขาก็เก็บตกได้แนวรับ นะครับแนวรับที่มีความแข็งแกร่งของเบอร์ลี่นะฮะ จังหวะนี้ก็เดคาเปิดบอลไปก็เป็นแนวรับของเบอร์ลี่เก็บนะฮะเก็บได้หมดนะครับแล้วก็เรามาดูอีกภาพหนึ่งนะครับจะได้เห็นว่าก็เป็น จังหวะที่เบอร์ลี่เนี่ยก็ยังบีบอยู่นะครับในนาทีที่สิบเก้าแล้วก็ยังบีบอยู่นะช่วงกลางๆของครึ่งแรก ภาพแรกเนี่ยมันเป็นช่วงแรกๆของครึ่งแรกนะครับแต่ว่าภาพนี้มันเป็นช่วงกลางของครึ่งแรกก็ยังบีบใส่แมนยูแต่ จังหวะนี้ต้องบอกว่าการกดดันคู่แข่งขึ้นสูงเนี่ยของเบอร์ลี่ยังทำได้ไม่เนียนตาสักเท่าไหร่ อาจจะมีหลุดๆไปบ้างนะครับอาจจะมีไร้ระเบียบวินัยไปบ้างแล้วก็เขาบอกว่าที่ผมไปเจอมาเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยที่มันหลุดออกนอกภาพเนี่ยนะครับจริงๆอ่ะโอเคจังหวะนี้แม็กควายเฟสโดนบีบมาติดโดนประกบเหมือนเดิมเหมือนภาพแรกแต่ว่าด้านขวาของแมนยูเนี่ยมันจะมีพื้นที่ว่างอยู่ก็คือ ตอนนั้นเป็นอเดสเวราที่ลงเล่นเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวา นะครับเพราะฉะนั้น ยังคงมีช่องว่าง เอ่อการกดดันคู่แข่งขึ้นสูงของทางเบอร์ลี่ยังทำได้ไม่เนียนตานะครับยังมีช่องว่างอยู่เพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ได้นะครับมันไม่ได้แบบว่ากดดันคู่แข่งขึ้นสูงแบบ แบบเนียนตาเท่าแบบพวก Liverpool ซิตี้นะครับทำนองนั้นที่แบบมีระเบียบวินัยมากในการกดดันคู่แข่งที่เราเคยเห็นกันแต่ว่าเบอร์ลี่เขาก็อาจจะมีแบบช่องโหว่เล็กน้อยกันไปที่เราสามารถใช้ ช่องโหว่ช่องนั้นตอบโต้ได้ นะครับ นอกจากนี้นะครับนอกจากมีการกดดันคู่แข่งขึ้นสูงแล้ว ยังมีในเรื่องของการรับแบบรับแบบลึกแล้วก็แน่นมากนะครับการยืนเป็นแผงกันในระบบ สี่ สอง นะครับมันก็จะเป็นหน้ากระดานแบบเนี้ยเห็นไหมนะครับแนวรับจะยืน เอาเป็นว่ากองหลังเนี่ยยืนเรียงกันนะครับทำให้มันแน่นมากนะครับทั้งมาต้ามาร์คซิยาเนี่ยดิ้นไม่หลุดเลยนะครับโดนประกบนะฮะ แล้วก็กองกลางจะยืนเรียงกันนะครับตามภาพนะก็มีเฮนริกมีเวสต์บูดนะครับมีคล็อกมีเอ่อแม็กซ์นิวนะครับที่หลุดออกจากภาพไปอีกเจมส์จังหวะนี้แน่แน่นอนนะครับไปไม่ได้เจมส์ต้องเจอต้องเจอเอ่อสี่ผู้เล่นนะครับเท่ากับว่าต้องเจอสี่สี่ผู้เล่นจนกว่าจะ แหวกไปได้หรือจนกว่าจะจ่ายบอลไปถึงมาร์ซิยาลได้เพราะฉะนั้นแน่นไปหมดเลยนะครับรับลึกแน่นหนามากนะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือจริงๆอ่ะจังหวะนี้จะหันมาให้เปร่ามันก็ยังลำบากเลยถูกไหมครับล็อกกลับมาก็น่าจะโดนปิดทางละแต่สิ่งสำคัญก็คือมันจะมี ลงมาอีกครับที่ไม่มีในภาพเนี่ยนะฮะก็คือเบรนดอนวิลเลียม จริงๆเบรนดอนวิลเลียมเนี่ยต้องใช้จังหวะนี้เติมเกมขึ้นมานะครับเติมเกมขึ้นมาแต่ว่าเบรนดอนวิลเลียมไม่ได้เติมเกมขึ้นมาครับทำให้เจมก็อยู่ในมานั่งลำบากแล้วก็โดดเดี่ยวในจังหวะนี้ครับในตำแหน่งริมเส้นจริงๆเบรนดอนวิลเลียมต้องเติมมาช่วยแล้วนะครับแล้วก็วิ่ง cut back กันไป นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเจอด้วยก็คือรับแน่นรับลึกในระบบ สี่ สี่ สอง แบบหน้ากระดานแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งนะครับก็เห็นได้อย่างชัดเจนครับนอกจากแนวรับเนี่ย นอกจากแนวรับนะฮะสี่แนวรับแล้วเนี่ยยังมีตัวริมเส้นที่มายืนทดแทนด้วย เห็นไหมครับขนาดเอาวันบิซาก้าเติมขึ้นมานะมาต้าหูเข้าในแล้วแม็กซ์นิวเนี่ย ยังลงมาช่วยครับแม็กซ์นิวเป็นตัวรุกนะตัวริมเส้นตัวรุกของทางเบอร์ลี่นะแต่ว่าลงมายืนแบ็กซ้ายนะครับทดแทนไป กลายไปเป็นเอ่อหลังห้าคนเลย นะครับลงมาช่วยเกมรับนี่คือระเบียบวินัยเกมรับของพวกเขาทำได้ดีด้วยนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเจอรับแน่นๆแบบนี้นะครับตั้งโซนแบบนี้เลยนะฮะก็อาจจะเจาะยากหน่อยแต่ว่าก็อยากให้ลุยกันให้แบบเต็มที่แล้วกันนะฮะ แล้วก็เนี่ยอ่าเดี๋ยวผมก่อนที่จะไปภาพต่อไปเนี่ย เดอะไวท์แม็กนิวเนี่ยคนนี้เลยนะครับเนี่ยจะหลุดจออยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมายืนนะครับจริงๆเขาต้องมายืนตรงนี้ถูกไหมครับแต่ว่าเขาลงมาล้วงนะครับลงมาป้องกันช่วยป้องกันนะครับนี่คือการสร้างระเบียบวินัยในแนวรับของเบอร์ลี่นะครับ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะครับที่เราต้องจะต้องเจอแน่นอนก็คือลูกตั้งเตะนะครับชัดเจนเลยนะฮะแมนยู มีปัญหาเกี่ยวกับลูกตั้งเตะนะฮะอย่างเช่นเกมพบกับซิตี้อย่างเงี้ยชัดเจนแล้วก็อีกหลายเกมที่ผ่านมาเราเจอลูกตั้งเตะบ่อยมากนะครับเสียประตูจากจังหวะแบบนี้บ่อยมากเพราะฉะนั้นจังหวะแบบนี้อันตรายนะครับเบอร์ลี่ทำได้บ่อยแล้วก็อย่างที่ผมบอกกันไปซึ่งทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าเบอร์ลี่เนี่ยเขาถนัดในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกเขามีเอ่อเหมือนกับตัวรุกที่มีความสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลูกแบบนี้อันตรายต้องประกบให้ดีนะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับจะได้เห็นว่าเห็นไหมฮะการจัดการลูกตั้งเตะของพวกเขาเนี่ยนะก็มีแท็กติกมีนู่นนี่มีนี่นะครับที่จะทำลายแนวรับของแมนยูได้แล้วก็แมนยูเป็นช่วงที่เจอลูกตั้งเตะแล้วก็มักจะเสียประตูด้วยบ่อยครั้งนะครับก็โอเค เดี๋ยวเราว่ากันในคืนนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือสิ่งที่เราอาจจะต้องเจอนะครับเป็นบทวิเคราะห์เฉยๆว่าเราอาจจะต้องเจอในคืนนี้นะครับเพราะว่าจากซีซั่นก่อนเนี่ยมันก็ต้องเจอแบบนี้นะครับมันเจอแบบนี้มาแล้วไงซีซั่นนี้ก็อาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้เขาอาจจะปรับแท็กติกใหม่ก็ได้อาจจะไม่ได้เน้นกดดันขึ้นสูงหรือว่ารับลึกอย่างที่เราได้เห็นตามภาพนะครับก็ติดตามกันดูนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับโอเล่โซชายืนยันนะครับว่าจะไม่ drop แฮร์รี่แม็กไกวร์อย่างแน่นอนนะครับในเกมที่เราต้องเจอกับเบอร์ลี่ในคืนนี้ครับถึงแม้ว่าใบเหลืองเนี่ยมันติดมาสี่ใบแล้วนะครับถ้าโดนใบเหลืองอีกหนึ่งใบเนี่ยเขาจะพลาดในเกมนัดหน้านะครับที่จะต้องเจอกับ Liverpool นะครับคือตอนนี้มีสี่ใบตามกฎก็คือห้าใบจะโดนโทษแบนนะครับเพราะว่าสะสมใบเหลืองครบแล้วนะครับโดนแบนอัตโนมัตินั่นแหละนะฮะในเกมถัดไปก็ต้อง อ่าต้องเข้าบอลแบบว่า <laughs> ระวังระวังกันหน่อยไม่โดนใบเหลืองแล้วกันนะครับ ซึ่งเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของริโอเฟร์นันด์นะครับก็ได้ออกมาเปรียบเทียบครับกับดีลของอามัด เดียโลกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซึ่งริโอเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ผ่านช่องทีวีของเขานั่นแหละนะครับผ่านโซเชียลของเขานะครับในช่องรายการนะฮะเขาก็บอกว่า คือถ้าเราไปดูข้อมูลนะครับแล้วก็ดูคลิปวิดีโอเนี่ย เราจะได้เห็นความสามารถของอามัด เดียโลเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ถ้าเราได้มีการพูดคุยกับคนวงในในสโมสรเนี่ย เราจะทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพแค่ไหน มีความพิเศษแค่ไหนนะครับ แล้วก็นี่คือความคิดเห็นของแฟนบอลส่วนใหญ่ด้วยที่คิดว่า เด็กคนนี้มีของจริงๆนะครับแต่ริโอบอกว่าเขาก็ไม่อยากโยนความกดดัน ให้แบบว่าให้เหมือนกับดีลของโรนัลโดหรอกนะครับเพราะว่า ในตอนนั้นเนี่ยมันมีความคล้ายกันอยู่มันที่ที่จะต้องพูดอ่ะก็คือตอนโรนัลโดมาเนี่ย ไม่มีใครรู้จักโรนัลโดเลยนะครับตอนที่เราซื้อโรนัลโดมาจากโปรตุเกสนะครับเด็กคนนี้ก็คล้ายๆกันครับ ในแง่มุมเดียวกันเลยก็คือตอนซื้อมาไม่มีใครรู้จักนะครับ no name เลยนะครับมาจากไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าดูจากคลิปมันก็น่าดูนะครับน่าดูเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับเด็กคนนี้นะครับคือตอนนี้วัดอะไรมากไม่ได้ดูได้แต่ทางคลิปนะครับอาจจะ มีลงแบบตัวสำรองกับทีมชุดแรกอยู่บ้างแต่ว่าก็ยังพิสูจน์อะไรมากไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องพูดง่ายว่าต้องเสี่ยงดวงต้องรอลุ้นกันนะว่าเด็กคนนี้จะมีของจริงหรือเปล่าอย่างที่หลายๆสื่อเขาวิเคราะห์กันออกมานะครับทางริโอเขาก็มองว่าอาจจะเป็นแบบโรนัลโดก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับในเรื่องนี้นะฮะดีลนี้ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับว่าอามัดเดียโลอาจจะเป็นดีลเดียวนะครับ ที่จะมาชูเสื้อในสโมสรแมนยูในช่วงมกราคมนี้นะครับเพราะว่าคืออย่างที่โซชาบอกไปว่าเรื่องของการเสริมทัพในช่วงมกราเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าแต่ละทีมก็ ไม่ค่อยอยากปล่อยนักเตะคนสำคัญให้กับทีมอื่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการเสริมทีม หนักอยู่แล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมก็มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น การเสริมทัพนะครับก็อาจจะยังไม่ปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าดูแล้วมันเป็นเรื่องยากจริงๆอ่ะที่จะต้องมาซื้อนะครับเพราะฉะนั้นอามัดเดียโลอาจจะเป็นดีลเดียวที่จะมาชูเสื้อ นะครับในช่วงมกราคมนี้ส่วนดีลอื่นๆก็น่าจะหมดลุ้นแหละอย่างมอยเซสกาเซโดอย่างเงี้ยข่าวมันไปไกลละนะครับไปกับทีมอื่นละนะครับเพราะฉะนั้นก็รอ ลุ้นกันนะครับอย่างน้อยๆก็ยังพอมีเวลาให้ลุ้นกันในเรื่องของการเสริมทัพนะเพราะว่าตลาดมันยังไม่ปิดนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องยากกันไป นะครับนี่คือตามกระแสที่ออกมา แล้วก็ขาออกครับดาเมสเชสเนี่ยสกายปอร์ตก็ได้เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับคนที่จะไปแน่ๆก็คือฟอสเบนซ่าแหละนะครับโรเมโรโรโฮนะครับส่วนที่ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยก็คือลินการ์ดนะครับแล้วก็ฟิลโจน ยังไม่ชัดเจนอิกาโลเนี่ยชัดเจนละหมดสัญญานะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวของมอยเซสกาเซโดเนี่ยโรมาโนยืนยันนะครับว่าตอนนี้ไบรตัน เป็น ผู้นำในการคว้าตัวมอยเซสกาเซโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไบรตันกำลังอยู่ในช่วงดำเนินการขอใบอนุญาตการทำงานของทางกาเซโดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็ไปไกลละอย่างที่ผมว่ากันไปนะครับก็จะได้ไม่ต้องมีใครมาถามอีกนะครับว่าตกลงแล้วมอยเซสกาเซโดเป็นอย่างไรนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูสนใจแหละนะฮะอย่างที่ผมบอกกันไปแต่ว่ายังไม่ได้แบบมีการเจรจาขั้นสูงหรือว่าอาจจะมีการเจรจาไปแล้วแต่ มันเป็นการเจรจาที่ซับซ้อนอ่ะวุ่นวายก็เลยถอยกันไปนะครับ แล้วก็เรื่องของโรโฮเนี่ย เราทราบกันดีนะครับว่าโรโฮเนี่ยกำลังจะไปแล้วนะครับแล้วก็มีการเจรจากับทีมต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยได้มีการมองหาตัวทดแทนแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนสัญชาติเดียวกันกับโรโฮด้วยครับก็คืออาร์เจนตินานักเตะรายนั้นชื่อว่าฟากุนโดเมดิน่านะครับเป็นแนวรับของสโมสร ลองนะครับนะจากลีกฝรั่งเศสนะฮะซึ่งเคยเป็นข่าวกับแมนยูเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับเป็นแนวรับ อายุน้อยด้วยครับยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะครับก็อาจจะดึงเข้ามาทดแทนก็ได้นะครับมีรายงานออกมาจากเมกาโต้นะครับซึ่งเป็นสื่อน่าจะเป็นสื่อฝั่งอาร์เจนหรือเปล่าเนี่ยนะฮะผมก็ยังหาแหล่งแบบชัดเจนไม่ได้แต่ว่ามันมีนักข่าวคนหนึ่งอ่ะทวิตออกมานะครับ ชื่อว่าอาเดียนคามาโนนะครับ อ่าอาเดียนคามาน่านะครับ ก็ทวิตกันออกมานะครับ แล้วก็มีแฟนบอลเนี่ยไปคอมเมนต์กันเต็มเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าสำหรับฟากุนโดเมดิน่าเนี่ยนะครับ แนวรับรายเนี่ย คือแมนยูไม่ได้รีบร้อนที่จะเซ็นในช่วงมกรานะครับ อาจจะตกลงกันได้ในช่วงซัมเมอร์ น่าจะจริงจังในช่วงนั้นนะครับ ส่วนเรื่องราวของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กันหน่อยนะครับ มีเรื่องราวอะไรน่าสนใจนะครับ ก็ มีรายงานจาก Talk Sport นะครับ เขาบอกว่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เนี่ยตกเป็นเป้าหมาย นะครับ ตกเป็นเป้าหมายสำหรับหลายๆทีมในยุโรปนะครับ หลายๆทีมในโลกฟุตบอลนั่นแหละที่ เป็นทีมชั้นนำด้วยนะครับ รวมทั้ง Manchester United เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจกองหน้ารายนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันว่ามันก็เป็นเรื่องยากครับที่จะ มาเซ็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในช่วงเดือนนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีหลายๆทีมให้ความสนใจนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นดีลที่โคตรยากบอกตรงนะครับเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะ นะ เพราะว่าเป็นนักเตะที่มีความสนใจจากหลายๆทีมเยอะนะครับ ไม่ใช่แบบว่าค่าตัวแพงหรือว่า อะไรทั้งสิ้นนะฮะ คือแบบหลายๆทีมเขาก็สนใจพร้อมๆกับเรานี่แหละนะครับ แล้วก็เรื่องราวสุดท้ายครับก็คือ ปาโบการีโซมาเร่นะครับ โซมาเร่เนี่ยก็มีข่าวกับแมนยูเนี่ยโอ้โหช่วงนี้ถี่มากๆนะครับ ล่าสุดมีรายงานจากนักข่าวของ ไอ เอ็ม ซี Sport นะครับ รายงานกันออกมาซึ่งเป็นนักข่าวแบบทีมลำดับต้นๆของฝั่งนั้นเลยนะครับ เขาก็บอกว่าตอนนี้นะครับไม่มีการพูดคุยระหว่างแมนยูกับสโมสรลิวเพื่อคว้าตัวซูมาเร่นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมสโมสรลิวเนี่ยไปเสริมทัพนะฮะแต่มีการยืนยันว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดตามผลงานของนักเตะรายนี้จริงๆนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะรอดูในช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับว่ากองกลางของเราเนี่ยจะมีใครออกไปหรือเปล่า แน่นอนครับว่ามันก็ต้องโยงไปที่ป็อกบาแหละว่าจะย้ายไหมถ้าเกิดย้ายมันก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าถ้าเกิด บ็อกบาไม่ย้ายเนี่ยแล้วไปซื้อเข้ามาเพิ่มเนี่ยมันแน่นแล้วนะครับกองกลางขนาดดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสเลยถูกไหมครับยังได้รับโอกาสน้อยเลยอะถ้าซื้อซูมาเล่เข้ามาอีกโอ้โหจะเอาไปลงตรงไหนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูไปก่อนนะครับในช่วงซัมเมอร์นะครับมกราอาจจะ ติดตามผลงานนะครับตั้งแต่มกราเป็นต้นไปอาจจะติดตามผลงานทีหน่อยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ